สนับสนุนโดย
มาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคุณนิรันดร์ครับมาวันนี้เดือนที่2ก็ได้รายได้เป็นหมื่นแล้วยอดธุรกิจก็มาเป็นแสนผมอยากรู้ว่าคนทำงานประจำด้วยทำกิฟฟารีนด้วยชนะการแข่งขันได้รางวัลต่างๆเนี่ยคุณนิรันดร์มีวิธีการ balance การใช้ชีวิตยังไง
ครับ
เพราะว่าเวลาก็มีอยู่24ชั่วโมงแต่ทำขนาดเนี้ยมีวิธีการ
ครับ
balance หรือสร้างความสมดุลให้กับชีวิตยังไงบ้างครับ
สิ่งสำคัญที่สุดเราต้องจัดเวลาให้เป็น
ครับ
นะครับผมเป็นคนตื่นเช้านะฮะผมตื่นตี 5:20ทุกวัน
ครับ
นะครับเพื่อไปส่งแฟนไปทำงาน
ครับ
นะครับแล้วผมก็จะถึงที่ทำงานเนี่ย6:30จะถึงเป็นคนแรกของออฟฟิศ
อ่า
นะฮะแล้วก็ดังนั้นเราจะมีเวลา
ครับ
นะครับในช่วงเช้าเนี่ยเราจะมีเวลา เวลาที่ผมใช้ในช่วงเช้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการส่งอีเมล
ครับ
มีข่าวสารมีอะไรต่างๆเนี่ยผมส่งอีเมลหาทีมงานผมตลอด
ครับ
นะครับแล้วก็ในช่วงอพอเข้างาน8โมงถึง5โมงเย็น
ครับ
ผมก็จะทำงานปกติก็คือทำให้เต็มที่ในส่วนของหน้าที่ของเรา
ไม่ให้บกพร่องเลยล่ะ
ไม่ให้บกพร่อง
ตอนนั้นสมาธิอยู่กับงานประจำ
ใช่ครับ
ครับ
คือเรื่องของงานประจำเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วนี่ต้องเรียกว่าเป็นพนักงานดีเด่นเลยนะฮะคือไปแต่เช้าเลยฮะ
อาครับ ครับ
แล้ววันลาก็แทบจะไม่ได้ลา
ครับ
นะครับก็คือเรา balance ได้ทั้งสองงานนะครับพอเลิกงาน5โมงเย็น
ครับ
นะครับก็จะออกจากที่ทำงานแล้วก็ไปหาสมาชิกบ้างขยายงานไป infra บ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ แต่ทีนี้ในเรื่องของการบริหารงานตรงนี้สำคัญ
อา
นะครับเราจะบริหารยังไงให้ทีมงานคนเก่าๆของเราและคนใหม่ๆของเราก็เห็นว่าเราเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่เครียด
อืม ครับ
หลักการของผมคือไม่เครียด
ต้องทำให้เขารู้สึกเราเป็นตัวอย่าง
ใช่ฮะ
ของคนที่เฮ้ยเราทำกิฟฟารีนเนี่ยเรายังทำอยู่ตลอดนะงานประจำเราก็รับผิดชอบดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณนิรันดร์บอกตัวอย่างเนี้ยต้องชัด
ต้องชัด
อืม
นะฮะก็คือ พอถึงตอนเย็นเนี่ยนะฮะก็คือเราจะ มีการจัดประชุมกันบ้างตามโอกาส
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ในถ้าเป็นช่วงนี้นะครับก็เป็นโชคดีเหมือนกันก็คือว่าเรามีเทคโนโลยีมือถือ iPhone อะไรต่างๆนะครับเราก็จัดให้เราผมก็ปิ๊งขึ้นไอเดียขึ้นมาเลยว่า
อา ครับ
เราต้องเรียกว่าอะไร keep in touch คือ ทุกคนเนี่ย
เราใช้เครื่องมือการสื่อสารให้เป็นประโยชน์
ใช่จะต้องเห็นว่าเราอยู่กับเขาตลอดเวลา
ครับ
ผมก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาใน LINE
ครับ
นะฮะเป็นชื่อกลุ่มว่า i Giffarine
ครับ
นะครับไม่ใช่ iPad
อา
<laughs> นะครับก็คือตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็จะคุยกัน
ครับ ครับ
มีเวลาว่างก็จะคุยกัน
ครับ
นะครับไร้สาระบ้างมีสาระบ้างนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็
ครับ
topic กิฟฟารีน
ครับ
นะฮะมีข่าวสารมีอะไรเราก็คุยกันในนั้น
ครับ
อันนี้คือในระหว่างวัน
มันเป็นเรื่องง่ายมาก
ง่ายมาก
จัดคนเข้ากรุ๊ปพิมพ์ปึ้งรู้กันหมดเลย
รู้กันหมดเลย
ทุกคน
ใช่ครับ
มันดูเหมือนเรายังคง connect กันอยู่อะคือยังติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่หาย
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงกลางคืนนะครับก็ผมจะมีออเดอร์
ครับ
มีคนฝากซื้อทีมงานฝากซื้อหรือทีมงานใหม่ๆเขาฝากซื้อ เราก็จะแวะไปที่ศูนย์ศรีนครินทร์
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าคือโชคดีที่เลิกงานแล้วตรงเวลาคือที่ทำงานกับที่บ้านนี่ไม่ไกลกันมาก
ครับ ครับ
5 โมงผมกลับบ้าน แวะไปศูนย์ศรีนครินทร์
ครับ
นะครับก็จะถึงประมาณสัก6 โมงเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เสร็จถึงบ้านก็ประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับก็อาบน้ำเข้านอนตามปกติไม่ได้ลำบากอะไรเลย
ครับ เฉลี่ยแล้ว1วันทำกิฟฟารีนกี่ชั่วโมงเนี่ยฮะ
ถ้าจะนับเป็นชั่วโมงจริงๆผมว่าน่าจะแค่ชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
บางวันไม่ได้ทำ
ครับแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ย
นะครับ เสาร์อาทิตย์นี่ทำแบบเต็มที่
ทำ ครับบางคนบอกว่า นี่ทำงานประจำก็เหนื่อยแล้ว และแถมเสาร์อาทิตย์แทนที่จะหยุด
ครับ
เอาไปทำกิฟฟารีนอีก
ครับ
ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ครับ
เคยมีคนเคยถามแบบนี้ไหมฮะ
มีบ่อย
แล้ว
นะครับ
เราตอบเขาไปว่าอะไร
ถามว่าเหนื่อยไหมพี่เหนื่อยครับ
ครับ
เหนื่อยฮะเหนื่อยบ้างเป็นธรรมดาแต่เหนื่อยแล้วมันสนุกอ่ะ
ครับ ครับ
เหนื่อยแล้วมันสนุกคืออะไรก็ตามที่เราทำแล้วเราเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะยิ่งสนุก
ครับ
นะครับคือเมื่อก่อนที่บางทีเราก็กลัวว่าเอ๊ะเราจะพูดกับสมาชิกหรือว่าคนใหม่คนแปลกหน้าไม่ได้
ครับ
แต่พอเราพิสูจน์ได้แล้วเอ้ยทำแล้วมันยิ่งคุยยิ่งมัน
ครับ
ยิ่งคุยยิ่งสนุก
ครับ
นะครับเราก็ทำได้เต็มที่เลยเสาร์อาทิตย์
มันไม่ได้เหนื่อยแบกหามอะไรหรอกฮะ
ไม่ได้เหนื่อยอะไร
<laughs> เพียงแค่ว่าหลายคนเขาเห็นว่าเราไม่ได้หยุดแต่คุณนิรันดร์เลือกที่จะใช้วันหยุดมาทำธุรกิจด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้ครับได้รับอะไรจากธุรกิจกิฟฟารีนไปแล้วบ้างครับ
อย่างแรกเลยผมปลดหนี้ได้
ครับ
นะครับอย่างที่บอกก็คือว่า
นี่จากกิจการอื่นนั่นนะ
ใช่ฮะรวมๆกันเนี่ยเฉลี่ยแล้วคนละล้านจากหุ้นส่วนผมนะฮะ
ครับ ครับครับ
ก็ปลดหนี้ได้หมดเลยภายในระยะเวลาไม่ถึง3 ปี
ครับ
นะครับก็คือรายได้จากงานประจำรายได้จากกิฟฟารีนเอามาโปะเข้าไป
ครับ
นะครับอย่างที่2พอได้ปลดหนี้ได้แล้ว นะครับก็ผมก็ไปจัดงานจัดการเรื่องที่ค้างคาไว้นะครับเรื่องเรียนก็เรียนจบ
ครับ
นะครับจากนั้นก็ซื้อบ้านซื้อรถนะครับตาม
อ่า ครับ ครับ
step
ครับ
นะครับเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งก็คือสมัยที่ เปิดก่อนที่จะเปิดบริษัทเนี่ย
อ่า
ผมซื้อบ้านไว้แล้วนะครับก็เป็นทาวน์เฮาส์เล็กๆ2ชั้น
ครับ
นะครับแล้วก็เรียกว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่
อืม
นะฮะก็คือข้างทาวน์เฮาส์มันก็จะเป็นห้องติดๆกัน
ครับ
ข้างขวาเนี่ยเขาก็เป็นเขียงหมูหรืออะไรสักอย่างนะฮะคือทำหมูขายข้างซ้ายเนี่ยขายอาหารตามสั่ง
ฮะ ครับ ครับ
คือตีสองตีหนึ่งตีสองเนี่ยเขาจะสับหมู
อ่า
เราก็จะไม่ได้นอนเนี่ยฮะ มันเครียดมันเหนื่อย
<laughs> ครับ
นะครับก็ร้านข้างๆก็ทำกับข้าวก็กลิ่นก็รบกวนอีกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็เอ๊ะ
ครับ
เราต้องมีบ้านเดี่ยวแล้วล่ะ
อ่า
นะฮะต้องมีบ้านเดี่ยวละ รถก็เป็นธรรมดา
เราก็เลย
นะครับเราก็เลยเอาพอในเมื่อปลดหนี้ได้เราก็จัดการซะ
ครับ
นะครับทำตามฝันให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะได้ทั้งหมดมาเพราะกิฟฟารีนล้วนๆเลย
นะครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
หนี้สินก็ปลดด้วยเงินกิฟฟารีน
ปลด ใช่ครับ
ทั้งบ้านทั้งรถรายได้ต่อเดือนก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับติดการแข่งขันไปสิงคโปร์ไปฮ่องกงไปดูไบ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ รับรางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยม
อืม
นะครับ3ปีซ้อนแล้วก็ล่าสุดก็
ครับ
Unilevel Award
ครับ
นะครับแล้วก็มีรางวัล Rally Reward นะครับ 20,000 บาท 30,000 บาทนะครับ
ครับ
แล้วก็มี Unilevel นี่ได้ทุกเดือนประจำเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเงินนี่แหละที่ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา
อืม ครับ ครับ
นะครับ
เป็นยังไงครับกิจการที่เคยลงทุนไปเคยทำไปก่อนหน้านี้กับกิจการที่ลงทุนเพียงแค่100กว่าบาทเท่านั้น
ครับ ชัดเจน
ฮะ
ฮะคือไม่ต้องบรรยายเยอะเลย
ครับ
คือไม่ต้องคิดเลยว่าเราจะต้องเอาเงินมาหมุนเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
ครับ
นะครับจะต้องไปวางบิลจะต้องไปออกเช็คเก็บเช็คอะไรเมื่อไหร่
ครับ
นะฮะอันนี้คือมีออเดอร์ปุ๊บเราไปรับเสร็จก็ไปส่งให้เขาแค่นั้นเองงานประจำของผม
ครับ ครับ
นะครับ
นี่ก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสุขของการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับทุกวันนี้อะไรคือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของคุณนิรันดร์ฮะที่ทำให้เรา
ใช่ครับ
มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นมาเดินหน้าต่อไป
ตอนนี้แรงบันดาลใจเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับ
นะครับผมพาภรรยาผมมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยนะดังนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาให้ได้จนตลอดรอดฝั่งละ
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือทำให้พ่อแม่เขาเห็นด้วยว่าเราเนี่ย เลี้ยงลูกเขาได้ นะฮะ
สำคัญนะมันเป็นศักดิ์ศรีนะ
ใช่ฮะใช่ฮะแล้วก็เพราะว่าฐานะทางบ้านเราจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้รวยอะไร
<laughs> ครับ
นะพื้นฐานนะครับแล้วก็แรงบันดาลใจอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของทีมงานของเรา
ครับ
นะครับทีมงานของเรามีตอนนี้มีผู้นำตามมาหลายคนพอสมควรนะครับก็เป็น
ครับ
Paradise ไปแล้ว1ท่าน นะครับแล้วก็มี Venus มี Saturn เรียงๆกันมา
ครับ
นะครับซึ่งเราก็คุยกันว่าเราต้องไปด้วยกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนต้องขึ้น Paradise ด้วยกันให้ได้ทั้งหมดในเบื้องต้น
ครับ
นะครับตำแหน่งสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับต่อมา
ครับเป้าหมายในชีวิตและก็เป้าหมายในงานของกิฟฟารีนคุณนิรันดร์วางไว้ยังไงฮะ
เป้าหมายที่แน่ๆอย่างแน่นอนเลยคือเราก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ตำแหน่งสูงที่สุดละครับเท่าที่ทำได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ตั้งเป้าไว้ที่ Diamond Grand Paradise
ครับ
ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
นะครับแต่ผมมั่นใจว่าผมทำได้
ครับ
นะครับแล้วก็ รายได้นะครับผมต้องการที่จะอย่างน้อยๆเนี่ยเต็มที่มันก็ต้อง 500,000 ขึ้นไป
ครับ
นะครับถึงจะอยู่อย่างสบาย
ครับ
นะครับส่วนงานประจำ นะครับคือตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่
อืม
คือมีคนถามเยอะเหมือนกันว่าทำไมไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะครับส่วนหนึ่งก็คือผมแยกเป็น2ประเด็นประเด็นแรกก็คือผมยังรักในอาชีพนี้อยู่
อืม
คือเราก็ร่ำเรียนมาพอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็อาชีพนี้ก็อยู่กับรถยนต์สวยๆอะฮะ
ฮะ
ดูแล้วมันมีความสุข
ครับ
นะครับอย่างที่2ก็คือในระหว่างที่เราทำงานเนี่ย พูดถึงบริษัทประจำของเราเขาก็มีบุญคุณกับเรา
ครับ
นะครับส่งไปเรียนเมืองนอกเมืองนาไปอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องทำแต่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าทำให้หลายๆคนได้พิสูจน์ด้วย
ครับ ใช่
ว่างานประจำที่ทำไม่เสียหาย
ไม่เสีย
แล้วก็งานกิฟฟารีนยังประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกต่างหาก
ใช่ครับ ใช่ครับก็ทำควบคู่กันได้
นะครับ ท้ายที่สุดอยากจะขอบคุณใครที่ร่วมสนับสนุนส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้ไหมครับ
อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอต้อยนะครับแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะครับและที่ให้โอกาสทุกอย่างเลยที่เปิดมองให้ผมมองเห็นโลกทัศน์กว้างขึ้นเยอะเลยในวงการขายตรงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คณะกรรมการ ผู้จัดการ บริษัททุกท่านเลย
ครับ
นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์
ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์ศรีนครินทร์แล้วก็ศูนย์ทุกที่ที่ผมไปใช้บริการนะครับทั่วประเทศนะครับแล้วก็ในที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นขอบคุณภรรยาผม
ครับ ครับ
นะฮะที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด นะครับก็เรียกว่าในช่วงที่ประสบปัญหาหรือว่าอะไรต่างๆก็ไม่เคยจะหนีไปไหน
ครับ
นะฮะก็ยังอยู่เคียงข้างกันนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับทีมงาน upline นะครับ upline ผมนะครับ downline ผมทุกท่านนะครับก็คงจะต้องขอบคุณมาณที่นี้แล้วเราจะโตไปด้วยกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวชีวิตของคนที่ทำงานประจำแต่ยังสามารถสร้างธุรกิจให้เติบโตและประสบความสำเร็จได้นั้นถือได้ว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่พิสูจน์ว่าเวลาที่มีอยู่ในมือนั้นมีค่าจริงๆนะครับและวันนี้ต้องขอบคุณคุณนิรันดร์มากๆนะครับที่มาแบ่งปันแล้วก็เล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวที่มีแง่คิดดีๆให้กับรายการและก็ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ และในวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับวันนี้ท่านผู้ชมคงได้รับแรงบันดาลใจดีๆจากแขกรับเชิญของเราคือคุณนิรันดร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครั้งหน้าแรงบันดาลใจจะมาจากแขกรับเชิญท่านไหนต้องคอยติดตามชมกันครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งคุณนิรันดร์ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ